ฉลองครบรอบ 11 ปีสุดยิ่งใหญ่สำหรับบริษัท Bon-Song จำกัดค่ะ บริษัทจำหน่ายยาและเครื่องมือแพทย์ด้านความงาม ที่บริหารงานโดยคุณเอกนกรกรหิรัน งานนี้แพทย์หญิงนพวันจันสุกสี ผู้บริหาร BELLA CARE คลินิกได้เข้าร่วมแสดงความยินดีกับบริษัท Bon-Song พร้อมทั้งยังเข้ารับรางวัล Bon-Song Award 2022 อีกด้วยค่ะ
ค่ะแพทย์หญิงนพวัน จันสุกสีนะคะ จาก BELLA CARE คลินิกนครศรีธรรมราชค่ะ ก็ยินดีกับบอนซองนะคะ เพราะว่าหมอเองก็ใช้ฮูเจลมาตั้งแต่สมัยที่บอนซองมีแบบผลิตภัณฑ์ฮูเจลแรก ๆ เลย แล้วก็ใช้มาตลอด แล้วก็คนไข้ก็บอกเลยว่าปังประทับใจกับฟิลโบท็อกที่เราใช้อะค่ะ ก็พยายามตอนแรกคือเราใช้เฉพาะแบรนด์ของยุโรปหรืออเมริกาอยู่ แล้วก็พอมีเกาหลีมาเหมือนมาจีบๆที่คลินิกอะค่ะ เราก็ต้องการโบท็อกแบบเกาหลีแบบพรีเมียมอยู่แล้ว ก็รู้เลยว่าโดยประวัติของคุณกรณ์เองอะไรด้วยนะคะ แล้วก็บองซองเองเราก็ ให้ความ เชื่อถือ น่าเชื่อถือ แล้วก็ตัวโบท็อกที่เราลองใช้เองแล้วฉีดกับหน้าหมอเองด้วย หมอก็เลยแบบ
กับเราเหมือนกัน
กับเราเริ่มกับหน้าหมอเอง เพราะว่าทุกตัวหมอจะลองกับหน้าหมอเองแล้วรู้สึกว่ามันละมุนมันธรรมชาติ แล้วก็ประทับใจอะค่ะ อยากให้คนไข้ได้ลองใช้ด้วย กับหน้าพี่หมอใช่ไหมไม่เลย เพราะว่าเราใช้มาเกือบทุกยี่ห้อแล้ว แล้วก็พอเราลองโบท็อกตัวนี้ค่ะ ลองโบท็อกตัวนี้เราก็เหมือนกับ1 เดือน ก็คือเห็นผลความละมุนผลลัพธ์ของโบท็อกมันก็ออกเลยอุ้ยคนไข้ก็ตอบรับดี เพราะว่าเหมือน พอเขาฉีดไปแล้วนี่ยิ่งคนใต้สาวใต้หน้าเขาจะคมอยู่แล้ว ถ้าฉีดไม่ดี ฉีดไม่ดีนี่คิ้วยก คิ้วกระดกหน้าแข็ง แต่ตัวเนี้ยฮูเจลเนี่ยไม่แข็งละมุน คือคนไข้ชอบอะ feedback ดี ยอดขายเราก็ดี คนไข้ก็ บอกต่อ ส่วนมากของพี่หมอไม่ได้ยิง ad ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว คนไข้ก็จะเป็นปากต่อปากอะค่ะ จุดเด่นคือถ้าสมมุติว่าเรื่องจุดเด่นจริงๆบอกว่าเป็นเรื่องของ skill เหมือนที่คุณกรณ์พูดตะกี้ชอบมาก ที่แกพูดบนเวที คือเราไม่ได้ dump ราคา เราไม่ได้ขายแค่ผลิตภัณฑ์ที่ดี แต่เราขาย skill ที่ดี หมอว่า skill ที่หมอฉีดมาตลอด หมอเปิดคลินิกมา 17 ปี เราให้ความมั่นใจกับคนไข้ได้ว่าเราอยู่กับผลิตภัณฑ์พวกนี้มันนาน แล้วเราเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดี เรารู้ว่าตัวไหนดีตัวไหนได้คุณภาพ คนไข้ก็จะให้เขาเรียกศรัทธา มีศรัทธา มีความเชื่อมั่นในคลินิกเรา เขาก็จะเหมือนปากต่อปากอะค่ะ เพราะเขามั่นใจว่าคือเหมือนที่บอกเราฉีดมานาน แล้วเราต้องเลือกของดีของคุณภาพให้เขาอยู่แล้ว ถ้าเราใช้ฮูเจลเขาก็จะมั่นใจว่าฮูเจลดี นั่นคือความมั่นใจของเขา สำหรับหมอนะหมอว่ายอดขายเหมือนคนไข้เนี่ยเพิ่มขึ้น ขนาดว่าตอนทุกคนคิดว่าตอนโควิดอ่ะทุกอย่างจะ drop แต่คลินิกหมอไม่ drop คูณ 3 ค่ะ ทุกอย่างพัฒนาการไปเรื่อยๆ พัฒนาไปเรื่อยๆ ฟิลเลอร์ก็มีการ adapt ตัวเอง ปรับตัวพัฒนาให้มันเหมาะกับผิว แล้วก็สร้างความละมุนให้ผิวเยอะขึ้นโบท็อกก็พัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆ หมอว่ารูปลักษณ์ที่เราเห็น first impression ทุกคนให้ความสำคัญอยู่แล้ว เหมือนตัวหมอเองเรายังฉีดเลย แล้วทำไมคนไข้ถึงจะไม่ฉีด เพราะเราเป็นหมอเรายืนยันได้ว่าเราฉีดแล้วมันดีมันปลอดภัยมันมีคุณภาพ อันนี้คือจุดขายเลยค่ะ ฝากก็ยินดีนะคะ ใครอยากลงไปใช้บริการก็ลงไปเลยที่ BELLA CARE Clinic นครศรีธรรมราชนะคะ อยู่ใจกลางเมืองเลยถนนพัฒนาการคูขวางนะคะ ฉีดโดยหมอคนเดียวไม่มีหมอคนอื่น ผลิตภัณฑ์คือยืนยันได้เลย เราสั่งตรงจากบริษัทไม่มีสอดไส้แน่นอนนะคะ confirm ด้วยคุณภาพแล้วก็ บูเจลหรือว่าโบท็อกหรือว่าฟิลเลอร์ฟอเร่หรืออะไรก็ตามทุกตัว ถ้าไม่ลงหน้าหมอก่อนไม่ลงหน้าคนไข้เด็ดขาด